ลงทุน 10,000 ล้านครับ เท่ากับ F35 4 ลำถามว่าคืนทุนเมื่อไหร่ครับ2 เดือนต่อมา แล้วเกมนี้มีอายุทำงานอีก5 ปี ถือว่าถ้าได้รายได้ในระดับนี้นะครับ จะซื้อเครื่องบินหรือมาลงทุนกับเกมหนึ่งเกมที่ กำไรของกับเกมหนึ่งเกมเนี่ยซื้อเครื่องบิน F35 ได้เดือนละลำอ่ะ เอายังไงครับ เราภูมิใจกับพี่เจ้ยที่ไปได้เมืองคานครับ แต่เราต้องตั้งเป้าวันนี้ครับ เหมือนเกาหลีเคยตั้งเป้าว่าจะได้ออสการ์ว่าอีก10 ปี คนไทยเนี่ยต้องได้หนังไทยต้องได้ออสการ์แล้วเราไม่ควรพอใจกับแค่น้องมิลลิได้ไปเล่นโคเชล่าครับ เพราะโคเชล่าจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยในอีก10 ปีข้างหน้า น้องมิลลิต้องได้รางวัลแกรมมี่อวอร์ดครับ องค์กรในดวงใจครับสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ อันนี้คือรู้จริงรู้งานทำงานได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ได้เงินน้อยเหลือเกินครับ300 ล้านบาทเท่านั้นเอง ถ้ามาดูเมืองไทยครับ เราก็มีนะครับในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ย ฉบับที่ 11 12 เมื่อ 2555 และเป็นต้นมายุทธศาสตร์ชาติเราก็มีเขียนไว้ครับ แต่มันก็ดูว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันไม่มีการส่งเสริมที่เป็นระบบและงบประมาณที่เพียงพอ หลาย ๆ ประเทศครับ ให้สนใจกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก เพราะว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะออกจากเศรษฐกิจแบบพึ่งพาการผลิตและการบริการที่ต้องแข่งขันด้วยราคาต้นทุนทางการผลิต และราคาการขายมาสู่การสนับสนุนเรื่องทรัพยากรทรัพย์สินทางปัญญา และทรัพยากรมนุษย์หรือ Humanware ครับ มาดูงบประมาณครับที่ปีนี้มานะครับหลายหลายหน่วยงานครับมี 3 หน่วยงานหลักๆนะครับที่ ดูแลเรื่องนี้อยู่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยอันแรกครับพี่ใหญ่ในวงการจิ๊กโก๋ประจำซอย ขวางซอยอยู่ที่งบประมาณ 6,700 ล้านบาทครับท่านประธานกระทรวงวัฒนธรรมนี่เอง แต่พอไปดูจริงๆแล้วงบประมาณยังไม่ถึง 300 ล้านบาทที่ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เลยนะครับ พอมาดูดีป้าครับสำนักเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยใช้เงินนะครับประมาณ ไม่เยอะครับได้เงินไม่เยอะต้องดูแลเรื่องซอฟต์แวร์และนวัตกรรม แต่ปีนี้ก็เน้นสร้างตึกนะครับ เพราะตอนนี้เช่าตึกอยู่ที่ลาดพร้าว5แยกลาดพร้าว CEA ครับ องค์กรในดวงใจครับสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ อันนี้คือรู้จริงรู้งานทำงานได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ได้เงินน้อยเหลือเกินครับ300 ล้านบาทเท่านั้นเอง ใช้เต็มที่แล้วครับ ครึ่งหนึ่งขององค์กรเลย 160 ล้านครับ แต่ก็เนี่ยแหละครับ แถมยังโดนตัดงบประมาณเรื่อยๆนะครับ ปีหน้ามีแนวโน้มที่จะลดลงจาก 8,000 ล้านครับ ประเทศไทยครับ ใช้เงินแค่ 400 ล้านในการสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือเพียง 5%เท่านั้นเอง แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ถึงเราจะมีงบประมาณแค่ไหนเนี่ย ผมให้ไปอีกหมื่นล้านเหมือนเกาหลี เปิดกองทุนแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเกาหลี ผมเชื่อว่าไม่ทำให้มันดีขึ้น ซ้ำร้ายมันอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยน mindset ของ ทั้งหน่วยงานราชการและก็คนไทยโดยรวมนะครับว่า เอ้ย การที่จะทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันต้องมีอย่างแรกที่สำคัญครับ หลักการคือเสรีภาพครับ ถ้าประเทศไทยยังเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ ประชาชนยังถูกกดขี่ด้วยพรกฉุกเฉินต่างๆ ไม่มีครับ ความสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยแล้วหลักที่2นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่รัฐต้องไม่ทำครับ งงสิครับทำไมรัฐไม่ทำเอ้ยแล้วให้ทำอะไร ต้อง support ครับสนับสนุนเอกชนอย่างเดียว อย่าหาทำเองครับไอ้ใน 400 ล้านที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย หลาย ๆ โครงการครับ อย่างทำหนัง 40 ล้านเนี่ยผมเชื่อครับหนังออกมาเนี่ย ก็ต้องใครที่จะไปขอโครงการก็ต้องขอหนังแบบไทยรบพม่าและไทยชนะพม่าอย่างเงี้ยครับ มันขายไม่ได้ครับท่านประธาน ซึ่งผมมาบ่นอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะครับ เพราะผมเห็นทุกคนพูดซอฟต์พาวเวอร์เศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเกลอมาก เป็น buzzword ที่คนทุกคนก็พูดแล้วเท่ แต่ผมจะมีข้อเสนอของพรรคก้าวไกลครับ ในหลักของ 4O และทำเป็น 3 เฟสครับทำตามแล้วประเทศจะเจริญใน 10 ปีแน่นอนครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่า 4O หลัก 4O แรกก็คือ O แรกครับ Open Mind ครับ คือการเปิดใจครับ เปิดใจคือยังไงครับ อย่างที่พูดไปครับว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานทุกคนต้องเปิดใจครับว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวไปตามกาลเวลาเป็นพลวัตโขนของไทยเนี่ยมันก็เอามาจากอินเดียมารับมาจากผ่านทางขอมาอีกทีนะครับ ผัดไทยเนี่ย แต่ละที่ในประเทศไทยเหมือนกันไหมครับ แล้วบอกว่าโอ้โห อาหารไทยเมื่อวานนายกจุรินทร์บอกว่า รองนายกจุรินทร์บอกว่าโอ้โหต้องมีอัตลักษณ์ความเป็นไทยในอาหารไทยโอ้โหบางทีนะครับ อัตลักษณ์เกินไปเดินเข้าอาหารไทยต่างประเทศเนี่ยนึกว่าเดินเข้าวัด อย่างเงี้ยคือถามว่าฝรั่งเขาอยากได้อย่างนี้จริง ๆ หรือเปล่าครับ ถามเขายัง ซึ่งตรงนี้ครับเป็นการปลดล็อกศักยภาพด้วยเสรีภาพที่เราต้องเปิดใจรับมัน แล้วก็พัฒนามันไปสู่การเป็น product ทางวัฒนธรรมจริง ๆ เปิดที่ 2 ครับ Open Opportunity นะครับ คือการที่เราต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ ในการที่จะเข้าถึงโอกาสในการเข้าสู่อุตสาหกรรมอย่างถูกที่สุด อย่างเช่น พวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์การลงทุนต่างๆ การจับคู่ business matching การเข้าถึงเงินทุน การที่เอาลิขสิทธิ์ของเขาในเพลงเนี่ยเอาไปกู้ธนาคารได้โดยรัฐบาลอาจจะค้ำประกัน ก็เป็นการเปิดโอกาสในการที่จะทำนะครับ O ที่3นี้สำคัญครับ Data is the king Open Data นะครับ ก็คือเราต้องรัฐบาลเนี่ย หน่วยงานรัฐต้องหาข้อมูลมาว่า เฮ้ย ทำอะไรแล้วไปขายฝรั่งได้ ไม่ใช่จะยัดเยียดความเป็นอัตลักษณ์เอากินนารีไปขายเอาอะไรไปขายอย่างเดียวนะครับ ต้องไปถามเขาก่อนว่าเขาชอบไหม ผมเชื่อว่าเอาการแสดงโขนนะครับ ไม่ได้ลบหลู่ลง Netflix อ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เราต้องมา adapt แล้วครับ ใช่ไหมว่าการที่เราจะทำอย่างเงี้ยอะไรมันขายได้ขายไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เอกชนก็จะเอาไปทำแล้วเกิดประโยชน์สูงสุดในทางการตลาดครับ O ที่ 4 หรือเปิดที่ 4 ครับ offset ก็คือการที่รัฐเนี่ยต้องช่วย ผมยกตัวอย่างนะครับ ช่วยยังไงครับ ไม่ให้ต้องเป็นเบี้ยหัวแตกทุกปีต้องมาของงบประมาณ ผมไม่อยากได้อย่างนั้นครับ อย่างแรกเกิด Creative Fund กองทุนสร้างสรรค์มาก่อนนะครับ แล้วก็กองทุนนี้จะได้เงินจากค่าตั๋วหนังที่คนไทยเราไปซื้อเนี่ยมาเติมกองทุนเรื่อยๆ จะเกิด snowball effect ถ้า ถ้าแอนิเมชันโต ถ้าเกมโต ถ้าหนังโต ทุกอย่างก็จะโตไปด้วย แล้วเป็นกองทุนที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องลำบากทางเอาอะไรไปค้ำมากเกินไป หรือง่ายๆครับ คล้ายๆช็อปดีมีคืน คนที่ เอามาแลกภาษีใช่ไหมครับ มาช้อปปิ้ง ไปดูหนังไทยแล้วได้เขาเรียกว่าดูดีมีคืนนะครับ ดูของไทยหรือดูคอนเสิร์ตไทยแล้วก็ได้อันนั้นไป หรือว่าอาจจะเป็นในรูปแบบการส่งเสริมให้ไปขายของต่างประเทศ อย่างเช่นได้รายได้มา100 ล้านเนี่ยรัฐบาลเติมให้เลย 50%อันนี้คือไม่ให้ลงทุนรัฐไม่เสี่ยง รัฐแค่เติมให้แล้วเป็น incentive ในการที่ไปเมืองนอกนะครับ แล้วบอกแค่นี้เป็นหลักคิดนะครับ ยังมี 3 เฟสนะครับที่ผมจะทำนะครับ เฟสแรกนะครับ ผมเรียกว่า 3 ปีแรกเนี่ยเราต้องทำอะไร เราต้องสร้าง infrastructure ครับ คือระบบพื้นฐานที่จะตอบสนองในหลักการของ Open Opportunity และ Open Mind ประเทศไทยมีห้องสมุดที่ร้างอยู่ในประเทศไทยเยอะครับ ประจำจังหวัด ถามว่าตอนนี้ห้องสมุดมันก็อาจจะล้าสมัยไปแล้ว เราสามารถเอามาทำเป็นสตูดิโอก้าวไกลได้ครับ ผมบอกเลยว่าใช้งบประมาณไม่เกิน 20 ล้านบาท ให้มันมีกล้องให้คนได้เช่า ให้มันมี Macintosh ให้คนได้ไปตัดต่อทำแอนิเมชันให้มันมีสตูดิโอเต้นเด็กไม่ต้องไปเต้นในห้าง คือผมว่าอย่างนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ให้คนในเมืองเนี่ยได้มาเจอกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกัน มันก็เหมือน co-working space นะครับ แต่มันเป็นเหมือน co-creating space นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ เราจะทำให้เกิด new talent มากมายนะครับ ที่จะมาเป็นพื้นฐานของพีระมิดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทย ที่ทุกสาขาเนี่ยก็จะได้มีโอกาส และที่สำคัญที่สุดนะครับ รัฐต้องส่งเสริมเกี่ยวกับสวัสดิการให้ talent หรือผู้มีความสามารถในการสร้างสรรค์เหล่านี้ อยู่ไล่ล่าความฝันเขาได้นานที่สุด เพราะต้องปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันยากมากในอาชีพนี้ที่จะอยู่ได้นานพอที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องสนับสนุนเขาตรงนี้ครับ และในระยะแรกอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่เราต้องสนับสนุนคือ อุตสาหกรรมที่เรามี competence หรือมีความสามารถอยู่แล้ว มีตลาดในประเทศที่แข็งแรงพออยู่แล้ว และมีโอกาสในต่างประเทศครับ อย่างเช่น หนังภาพยนตร์และอาหารเป็นต้น และอันนี้มี spill over ไปสู่ธุรกิจอื่นที่คนละ segment ได้เยอะมาก เฟส2ครับท่านประธาน 3-6 ปีครับ ตั้งเป้าครับ Thainization หมายความว่าอะไร Thainization ก็คือการเอาวัฒนธรรมไทยเนี่ย บวกกับ Open Data หรือ Big Data ที่เรามีว่าของไทยอันไหนเราขายได้ครับ ของไทยอะไรที่ฝรั่งคนญี่ปุ่น คนไนจีเรีย คนแอฟริกา คนจีนเขาชอบ และเราเอาไปจับตรงนั้นครับ เราหาตลาดมาแล้วเอาความเป็นไทยไปใส่ เพื่อตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานของชั้นที่ 2 ของวัฒนธรรมไทยที่ต่อไปเราจะต่อยอดในเฟส 3 Big Win ซึ่งในเฟสนี้ในแง่ของทรัพยากร Humanware เนี่ยเราต้องเริ่มทำแล้วครับ software engineer ที่เข้มแข็งรากฐานที่เข้มแข็ง มี animator ที่เก่งๆนะครับ เพราะว่าอันนี้จะต่อยอด Big Win ในสุดยอดพีระมิดของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ซึ่งก็คืออุตสาหกรรมเกม เฟสที่ 3 ครับ6 ปีถึง 10 ปีครับ ผมให้บางทีผมว่า 9 ปีก็เราก็น่าจะ big win ได้นะครับ Thai colonization ครับ ผมไม่มีใครกล้าพูดนะครับว่าประเทศไทยจะครองโลกครับ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าเป้าหมายนี้เราต้องตั้งให้ ambitious ไว้ก่อน ให้ท้าทาย ให้ทะเยอทะยานไว้ก่อน เพราะว่าต้องยอมรับครับแฟชั่นกระแสเกาหลีเดี๋ยวมีวันหนึ่งเขาก็ไป เราต้องตั้งเป้าว่าเราจะแทนที่เขาภายใน 10 ปี โดยที่เราจะยึดครองหัวสมองของคนทั้งโลก ด้วย Thainization นี่แหละครับ ถามว่าทำยังไงครับ เราต้องสร้าง big win ทั้งในแง่ของมูลค่าและคุณค่าให้เกิดขึ้นได้จริง ในแง่ของมูลค่าเราต้องตั้งเป้าทำเกมแบบ Triple A ครับ อย่างเกมยกตัวอย่างเกม Genshin Impact ครับท่านประธาน ลงทุน 10,000 ล้านครับ เท่ากับF35 4 ลำ ถามว่าคืนทุนเมื่อไหร่ครับ 2 เดือนต่อมา แล้วเกมนี้มีอายุทำงานอีก 5 ปี ถือว่าถ้าได้รายได้ในระดับนี้นะครับ จะซื้อเครื่องบินหรือมาลงทุนกับเกมหนึ่งเกมที่กำไรของกับเกมหนึ่งเกมเนี่ยซื้อเครื่องบิน F35 ได้เดือนละลำอ่ะ เอายังไงครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราทำได้ครับถ้าเราทำมาเป็นพีระมิดอันนี้จะอยู่ยอดสุดของพีระมิดในแง่คุณค่าคืออะไร คือเราภูมิใจกับพี่เจ้ยที่ไปได้เมืองคานครับ แต่เราต้องตั้งเป้าวันนี้ครับ เหมือนเกาหลีเคยตั้งเป้าว่าจะได้ออสการ์ว่าอีก 10 ปี คนไทยเนี่ยต้องได้หนังไทยต้องได้ออสการ์แล้วเราไม่ควรพอใจกับแค่น้องมิลลิได้ไปเล่นโคเชล่าครับ เพราะโคเชล่าจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยในอีก 10 ปีข้างหน้า น้องมิลลิต้องได้รางวัลแกรมมี่อวอร์ดครับ ต้องมีศิลปินไทยที่ทำให้ได้ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ผมพูดว่า soft power ซึ่งมันเป็น by product เป็นผลพลอยได้ของการส่งเสริมกิจ อุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ soft power ที่เกิดมาถามว่าคืออะไรครับ ก็เนี่ยแหละครับ มันจะเป็น spill over ที่เป็นตัวคูณอีก ให้อุตสาหกรรมอื่นที่ผลิตภายในประเทศสินค้าไทยได้รับความเชื่อถือนับหน้าถือตาในต่างประเทศ รวมถึงนะครับ เราอาจจะลดงบประมาณกลาโหมต่างประเทศลง เพราะว่าเรามีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงในการต่อรองกับต่างชาติ เขาคงไม่กล้ามาบุกประเทศไทยเพราะเรามีไทยไอดอลคงโดนทั้งโลกแบนใช่ไหมครับ แค่เราโพสต์อะไรเกี่ยวกับไอดอลเกาหลีไปวันนี้ก็โดนเดี๋ยวผมอาจจะโดนต่อจากนี้ก็ได้นะ ว่า Korean Wave จะหายไปแล้ว Thai Wave จะมาเนี่ยใช่ไหมครับ สุดท้ายเนี่ยครับก็ต้อง บอกว่าจริงๆ ผมอภิปรายไปด้วยความหวังดีจริงๆ แล้วก็อยากทำให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็ อาจจะเสียดสีเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ใครหลาย ๆ คนไปบ้าง แต่พูดตรงๆนะครับว่า เราต้องเอาวิธีการทำจริง ๆ นี้ไป มันเป็น agenda แล้วมันพร้อมแล้วนะครับในเชิงการเมือง แต่นี่แหละครับคือวิธีการ 1 2 3 4 ต้องเลือกสนับสนุนหน่วยงานที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เราจะได้มีอนาคตให้ลูกหลานเราได้มีทางเลือก แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจอื่นด้วยครับ ขอบคุณมากครับ